สุดท้าย สุดท้าย ท้ายสุด เอา ยกขึ้นครับ เบาๆ อ้าว โอ้ มีอีกแล้วครับผม โอ้ ไซส์งามเลยครับนี่ เอา แบบนี้แหละครับ โอ้ ไซส์งามครับ ไซส์งาม เอา มาเปิดเบิ่งนำกันครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆ แบบนี้เนาะครับผม พบพ้อกับผมอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ช่องอินไซด์ไทบ้านนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็สิพามายามไอ้ตุ้มเอี่ยนตุ้มปลาไหลคือเก่าครับ นี่ครับ หมายใหม่เฮานะครับ พ้อหมายใหม่ หมายงามอยู่ครับ เอา ไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ อยู่ต่อหน้าเลยครับ เบิ่งไปลุ้นนำกันครับ ใส่ไปนี่ครับ นี่ครับ ไป หลังแรกเฮาครับผม เอา ลุ้นนำกันครับ ยกเบาๆ สิมีโตบ่ เอา มีครับ <laughs> เอา หลังแรกอะแหกหมานแล้วครับผม โอ้ มีโตอยู่ครับ หมายนี่ นี่ครับ นี่ไส้เดือนเด้อครับผม โอ้ มีครับ มี นี่ครับผม สองตัวครับ ใส่กับพอดีๆ นี่แหละครับ พอได้ผัด เอา ครับผม พยายามเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังนี้เก็บไว้ก่อน ครับผม มาเบิ่งหลังที่สองครับ หลังที่สองนะครับ ผมใส่ไว้ทั้งหมดอันเจ็ดหลังเนาะครับผม พอดีเหยื่อมันหาได้น้อยครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็เลยใส่แค่เจ็ดหลัง ขุดมื้อวานนี่ครับ เอานี่ครับ อยู่ต่อหน้านี่แหละครับ หลังที่สอง เบิ่งมาลุ้นนำกันครับ ผ่านบ่ อ้าว นี่ตัวหนึ่งครับ ลูกมัน เอา ถือว่าบ่พลาดครับ ลูกปลาไหล <laughs> โอ้ แสดงว่าหมายนี่คืออยู่ นี่ครับ ลูกปลาไหล โอ้ สองหลัง ถือว่ายังทำแต้มอยู่ครับ บ่ทันฟาว เอา หลังที่สองแล้ว เดี๋ยวไปยามหลังต่อไปครับ พู้นอยู่ฟากพุ้นละครับ หลังที่สาม ฟากพุ้นละ ไปครับ เอาครับผม มาเบิ่งกันต่อครับผม ในหลังที่สาม ไม้แบบนี้ น้ำใสๆ เลยครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ หลังที่สาม นะครับ ยกขึ้นเบาๆ <laughs> ยกขึ้นเบาๆ ตุ้มกับเบาคือกันครับ หลังนี้บ่มีครับ เอาไปเบิ่ง ไปลุ้นหลังต่อไปครับ ไปลุ้นไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม เอาครับ เบิ่งไปตามลุ้นนำกันครับผม ลุ้นนำกัน หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ นี่ หลังที่สี่แล้วครับ เอาละ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ หลังนี้ก็ว่างครับ ว่าง บ่มีครับ อ่ะ ไปครับ อีกสามหลัง เอาครับ มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ บรรยากาศอันด้านข้างเป็นป่ามันป่าอ้อยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ เอาหลังหนึ่งอยู่นี่ครับ ลุ้นนำกันครับ ใส่แบบข้างฝั่งแบบนี้ละโล่งๆ <laughs> นี่แต่ใส่เลิกกว่านี้ครับ มันใส่บ่ได้ครับ มันจมมิดเลยครับ เอาลุ้นกันครับ มีตัวบ่ <laughs> เอาหลังนี้ว่างครับ ว่าง ว่าง เอาว่างไว้กัน ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ อยู่ใกล้นี่แหละครับ โอ้ แดดตะเว็นกำลังขึ้น หลังนี้อยู่นี่ครับ ใช่ อันนี้ครับ หลังนึงอยู่นี่ครับ ลุ้นเบิ่งครับ โอ้ หลังนี้หมานครับ ไซส์ใหญ่ครับ ครับเนี่ย เอาครับ หมานหมานครับหลังนี้ แบบนี้ได้ไหม <laughs> บ่พลาดครับ มีตัวหนึ่งครับมื้อนี้ หลังที่ 6 ครับ ถือว่าได้ตัวอยู่ครับ เนี่ยไส้เดือนครับ ทำงานแล้วครับ ใส่แบบนี้พอได้ผัดอยู่ครับเนี่ย เอาครับ ไปลุ้นกันเบิ่งหลังสุดท้ายครับ หลังที่ 6 หลังนี้ ต่อไปหลังที่ 7 ครับ หลังสุดท้าย วางไว้ก่อน ไปครับ ใส่ไปใกล้นี่แล้วครับผม หลังสุดท้ายแล้ว หลังที่ 7 นี่แหละครับ ใส่ดักไว้นี่ละ สุดท้าย สุดท้าย ท้ายสุด เอา ยกขึ้นครับ เบาๆ อ้าว โอ้ มีอีกแล้วครับผม โอ้ ไซส์งามเลยครับนี่ เอา แบบนี้แหละครับ โอ้ ไซส์งามครับ ไซส์งาม เอา ไปเปิดเบิ่งนำกันครับ อุ๊ย โอ้ แสดงว่าหมายนี่มีปลาไหลครับ ไซส์ดีเลยครับผมนี่ ตัวหนึ่งครับ ขออนุญาตเปิดแป๊บนึงครับ เปิดยาก เปิดยาก นี่ครับผม โอ้ ไซส์งามครับ หลังสุดท้าย หลังที่ 7 เอาครับ ไปสรุปผลงานนำกันครับผม สรุปว่าซั่น ไปครับ สองหลังสุดท้ายหมาน นี่ครับ เอาครับผม ยามเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ทั้งหมดเจ็ดหลังครับ เดี๋ยวเราสิมาสรุปผลงานนำกันครับผม นะครับ เข้ากะเข้าสี่หลังครับ เอาเบิ่งหลังแรกครับ เอาตัวน้อยก่อนเนาะ นี่ครับ คนดีครับ เหยื่อไส้เดือน โอ้ย เอาเทลงมา โอเค ขออภัยครับ แป๊บนึงครับ ลงไปแล้ว หนึ่งแต้มแล้วครับ หลังต่อไปครับ ตัวนี้สองโตนะครับ สองแต้มหลังนี่ ลงมา ลงมา อ่ะ ลงไปแล้วครับ เป็นสามแต้มครับ นี่ครับ สามแต้ม ใส่แบบพอดีๆ นี่แหละครับ เอาหัวออกได้บ่นี่ เบิ่งติล่ะครับ น้อยบ่น้อยหัวออกได้ <laughs> เอาไว้ เอาครับ หลังต่อไปครับ นี่มาเบิ่งไฮไลท์เฮาสองหลังนี่ครับ ใส่งามๆ เลยครับผม มาเบิ่งหลังแรกครับ เมียลมติล่ะ นี่ครับ ใส่พองามๆ ครับเนี่ย เอา ลงมา ลงมา อ่ะ ลงไปแล้วครับ สี่แต้มแล้วครับ สุดท้ายครับ ให้เบิ่งกัน สุดท้ายครับผม ถอดยากจักหน่อย หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย ถอดยาก นี่ครับ ใส่พอดีๆ เลยครับ ใส่นี่ ใหญ่กว่าหมู่ครับหลังนี่ แต้มที่ 5 ครับ ลงมา โอเค ลงไปแล้วครับ โอ้ แดด เอานี่แหละครับ ไซงามสองโตนะครับ รวมทั้งหมดห้าแต้มครับ เดี๋ยวไซน้อยผมก็น่าจะไปปล่อยครับ ปล่อยในสระของผมนะ ให้มันใหญ่ก่อนครับ นี่ครับ เอาครับ คันมักคลิปนี้จังใดก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับผม เบิ่งกันครับ คลิปหน้า ผมสิพาไปใส่อยู่ไสครับ ใส่ตุ้ม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากไว้นำเด้อครับผม สวัสดีครับ